อันนี้เลย
เลขบนต้องไปขอด้านบนครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเอ้าช่วงนี้เวลาก็
อ๋อ ครับ
ได้เวลาอันสมควรเนาะครับเนาะ สาธุสาธุ
โอ้ใช่ใช่ใช่ อ้าวพุทธคือใส่สุดขาวว่ะ
เอาตอนนี้วิญญาณผมคิดว่าเพิ่นออกมาแล้วครับ
ใหญ่งามไม่หักเลยน้องเลย
เอาละ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ
ตายตาย
สับปะเลยไหมเพิ่นหายแล้ว อุ้ย
โอ้ย
ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัว ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ เมื่อนี้นะครับเนาะผมกับสัปเหร่อครับ
ครับสวัสดีครับ
มาลาหวยเนาะครับเนาะ
แมน
โค้งสุดท้าย
ของสุดท้าย
งวดประจำวันที่หนึ่ง
เมเมษา
เดือน เมษายนปีหกแปด
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมจำได้นะครับเนาะ
แมน
มีหนุ่มสารคาม
ครับ
ด้วยเหตุอันใดผมไม่รู้ทำลายเจ้าของ ด้วยเชือกมรณะ
ใช่
ของหนุ่มสารคามครับ ครับอยู่ตรงนี้นะครับเนาะอยู่ตรงนี้ ซึ่งซับเลอเพิ่นสิฮู้ดีครับว่าหนุ่มสารคามคนนี้ เป็นหยังเพิ่นคอยต้องมาทำร้ายเจ้าของ จนต้องเสียชีวิต
ป้ายทะเบียนเรา
ซึ่งเฮาก็เคยมาขอโชคขอลาภกับเพิ่นกับเป็นเป็นปีแล้วเด้
ครับ ครับ
ซึ่งเพิ่นเคยให้เขา โอ้หลายปีเนาะ
หลาย
ตั้งแต่เก้าศูนย์พุ่น
ต้องแมน
แล้วก็เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
จำได้
นี่เออจำได้
ที่ว่าไปขอเพิ่นช่วงนั้นที่ว่ามีนกตกลงมานะ
อืม อืม
นกบิน
แมนแมน
บินอยู่ดีก็ตกลงมา ครับท่านผู้ชมครับ จุดใดสับเลยที่ว่าเพิ่น
พูดได้เสือก
เพิ่นทำลายเจ้าของไหม
พูดได้เสือก
เชื่อยังอยู่อยู่
อ่า เฮ้ย
แสดง
ผู้ใดมาหันตัดเลยนี่ กับกับค้อนมีไม่ค้อน
อืม
บ่หันตัด
อืม
โอ้ยเหี้ยนขนาด
แสดงว่าวิญญาณเพิ่นยังบ่ทันไปผุดไปเกิด
บ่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 ทำเป็นผู้เกิดได้นี่
อืม
การสิ้นบ่ทำเป็นผู้เกิดได้นี่
เอาจังได๋เฮาบ่ได้ต้องจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเพิ่นเนาะ
แม่น
มาขอโชคขอลาภเพื่อสินำได้ฝากท่านผู้ชม
แม่นนี่แหละ
เพราะว่าคันแม่นงวดนี้เข้า เฮาก็สิได้ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้เพิ่นเนาะ
แม่น
นำพระมาสวดพุ่นเด้
แม่นเพิ่นหายงือๆอยู่เด้
ตอนนี้บ่
พากันไป ออกไปหน้า สองคน
อืม อืม
พูดได้ละให้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเออนี่เด้เสือนี่นั่งได้นี่
บ่ ใช่ใช่ อุ๊ย
ผู้ใด ผู้ใดบ่หารมาเอาได้นี่ โอ้สุดยอด
โอ้นี่เชือกเชือกยังอยู่
ผู้ใดยะยะยะ นี่ย่างผ่านก็ยังเห็นนี่เห็นแล้วก็บัดนี้
ป๊าด
คุณอับแสดงพิธีหารให้เบิ่งกกไม้นี่สั้นหมดนี่ต้นดวนได้นี่
อืม โอ้ยหมต้นด่วน
ต้นดวน ต้นดวนก็ออกดอกคุณบัดนี้โอ้ยนี่ก็ยังว่าอ๋อ
คันเพิ่นจะไปผุดไปเกิดเขาก็ต้อง ขอให้เพิ่นนี่นำ โชคนำลาภ ให้ทางเฮาก่อน
แม่น
เพราะว่าคันบ่ให้โชคให้ลาภเฮาสิเอาเงินไสล่ะมาทำบุญให้เพิ่น
นั่นแหละก็ยังว่าอืมเขาต้องอันนี้คือขอโชคขอลาภให้
เออ
พี่น้องทุกคน
เดี๋ยวซับเลยอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวผมสินำ เทียนนำธูปเนาะ
ครับผม เท่านี้บ่มีผู้ใดหารมาเอาได้เพราะว่าสิมาย่ำได้กับ
อืม
เราสั้นของใหม่
อืม
ย่างไปออกไปหน้าสองคนเนี่ยเราอันนี้นั่นผู้ใดละเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
โอ้
เราให้เงือกเงือกอยู่ แต่จะเว้าเด้อมองนี่
ลูกเมียเราบ่มีบ่
นะ
ลูกเมียเราบ่มีบ่ลูกเมียเรา
ลูกเมียเราโอ้ยจักจังไดดอกเราว่า
โอ้ ครับ
เลยผิดหวังจังไดดอกนี่คิดว่า
จบ เชือก แต่ว่าเชือกเส้นนี้ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ยังอยู่บ่มีผู้ทหารมาเอา
เพราะว่า
ขนาดไอ้อันนี้อาจารย์เจจีก็ยังบ่หารมา
อืม
คือ อันนี้พอถ้ำพวกนี้บ่หารมาเอาไดถ้ำพวกนี้
เอาตรงสีเนาะเดี๋ยวสิอัญเชิญวิญญาณ ของหนุ่มสารคาม
เออ
ที่ได้มาทำการ ปลิดชีพเจ้าของอยู่ตรงนี้
เออ
อัญเชิญวิญญาณให้เพิ่นออกมา และก็สิขอโชคขอลาภกับเพิ่น ถ้าหากว่างวดนี้เพิ่นให้ ก็สิได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เราก็สิเป็นน้องผม ประมาณสองสามปีแหละคิดว่าเออ
อืมครับ
น้ำก็หลาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ ถ้าหากว่าวิญญาณ ของหนุ่ม นิรนามซึ่งเป็นคนสารคามเนาะ
คนสารคาม
เพิ่นได้เสียชีวิตด้วยเชือกเส้นนี้ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็สิขอ โชคขอลาภ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเมษายนปีหกสิบแปดครับ
แม่
มีข้อแลกเปลี่ยนถ้างวดนี้ให้เข้าตรงๆ ผู้ขาพร้อมกับสัปเหร่อกสิได้
ครับ
ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ เพื่อที่จะให้วิญญาณไปผุดไปเกิด ถ้าหากว่าวิญญาณรับทราบแล้วก็ขอจงครับ ออกมาณบัดนี้สาธุสาธุ
ขอแสดงอภินิหาร
สัปเหร่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
แสดงว่าครับวิญญาณเพิ่นรับรู้เนาะ
คือเป็นสิ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไอ้ลูกคน
สัปเหร่อไหม
ฮะ
เจ้าเคยทำศพเพิ่นบ่
ก็มาเนาะ เออเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้มาชันสูตรศพเพิ่น
อืม
พอดีมีบัตรประชาชนอยู่หันก็เลยอุ้ย
อืม
ไปเบิ่งบัตรประชาชนยังมีหมดมีเงินอยู่ในหันร้อย
อืม
ร้อยห้าบาท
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 อื
อืม
ม
หนึ่งร้อยห้าบาท ก็มา เจ้าหน้าที่ก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่โทรไปเนาะ
อืม
เออ ผมไอ้เจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ย
อ่า
เออ เขาก็มาเขามาโอ้ยหาหกนายเลยเราตะโลกออกมาอย่างดีเลยโอ้ยยังว่า
อืม อืม
พี่น้องมาห่มเบิงมืด หอยอ่อนต้นเจ้าพี่จี
อืม โอ้
ห่วยไปสิว่าคนจริงลูกเนาะ
อืม
นี่แหละ โอ้ยว่า บัดนี้ แค่ผมเนี่ยไปลิ้นก็ออก
โอ้
ลิ้นออกเลยเด้ ลิ้นนี่ออกบักเง่าพี่
อืม
ห้วยก็คือ
อืม
ลิ้นออกเง่าก็โอ้ยว่าสิแม่นคือว่า ว่าแม่นก็แม่น เขายังว่าอุ้ยว่า ก็จะไม่สิ ก็เลยเจ้าหน้าที่มาหอดก็เลยอุ้ยคนนี่เต็มแถวนี้
อืม
เขามาจอดรถดูในทุ่งไร่ทุ่งนาเขามาบึง
แต่ว่าฮู้สาเหตุบ่ว่าเพิ่นคือมา ปิดชีพเจ้าของอยู่ตรงนี้ ฮู้สาเหตุบ่
ไว้ พุ่นกะจี แต่เบิ่งอย่างหนึ่ง เบิ่งกระดาษน้อยๆในกระเป๋าเงินเพิ่น
อืม
เจ้าหน้าที่มาเพิ่นว่าเออ ผมเสียใจที่สุดที่แฟนผมทำแบบนี้ผมว่าอ้าว
เอา
ว่า
แฟนทำแบบนี้
อืม อืมคือสิแม่นเมียเพิ่น
หรือว่า เมียเพิ่นอาจ
ภรรยาเพิ่น
หรือว่าเมียเพิ่นแอบหลอยไปมีผู้ใหม่บ่หรือจั่งใด
อาจจะแม่นคิดว่า
อืม
ต้องโมสาเหตุ ก็เลยบ้านเลขที่ยังมีหมดก็เลยโทรคนไปพุ่น
อืม
เจ้าหน้าที่โทรลงไปสถานีตำรวจทั้งพุ่น
อืม
อืมทั้งสารคามเขาก็ติดต่อญาติคนนี้บ้านเลขที่ตรงนั้นตรงนี้เขาว่า เหรอ
แม่นแต่ว่าเฮาก็บ่ได้มาขอกับเพิ่นนี่ก็เป็นเวลาเป็นเกือบสองปีเนาะ
แม่น ครับ
ปีกว่าๆมื้อนี้สาเหตุที่มาขอ
ครับ
เพราะว่าวิญญาณเพิ่นก็ยังบ่ทันไปผุดไปเกิด
นี่แหละแมน
เพิ่นอยากให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
แมน
เอาจังซี่เนาะบอกวิญญาณเพิ่นสาธุสาธุนายอยากไปผุดไปเกิด อยากให้ผู้ขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็ขอให้นาย จงบอกโชคบอกลาภงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนเนาะ
ครับ
หกสิบแปด ขอเป็นสามตัวทั้งเทิงและก็ทั้งล่าง ว่าจะไหนเนาะนายเอ้ย
เดี๋ยวผมจะขึ้นไป อันนี้ก็กับเสือกขึ้นไปอันนี้ขอเรียกบนก่อน
อืม เมียเพิ่นครับ แอบไปมีผู้ใหม่แอบไปมีคนใหม่
ขึ้นมา
เมื่อ ผู้ชายคนนี้จับได้ ไม่สามารถที่จะรับความจริงได้
ญาติพี่น้องเขามารับศพเขาว่า
อืม
สัตว์ตะเมียขนาด
อืม
ทำการทำงานขยัน
อืม
แต่เนี่ยมันเป็นอย่างซี่
เฮ็ดให้เพิ่นต้องคิด หลายอีหลี
หรือว่าผมว่าคิดว่าจังซี่เลยการพิน
อืม
อาจเราสิทำแต่การงานหาเงินมาให้เมียแต่บัดนี้บ่มีเวลาให้เมียเท่าเลยต้องคิดว่า
ไม่มีเวลาให้เมีย
เออคิดว่านะ
เมียก็เลยจอบหลอย
แมน
ไปมีคนอื่น
ครับนี่ละ
อืม เฮ็ดให้เพิ่นต้องตัดสินใจ
ครับ ครับ
คือหาทางออกมาแล้ว
ผมยังว่า
การได้จบชีวิตด้วยเชือกเส้นนี้ เอาละ นายเอ้ยถ้าหากว่าวิญญาณนายรับรู้ตอนนี้ ก็ขอจงออกมา ให้โชคให้ลาภ และผู้ขาพร้อมกับสัปเหร่อสิได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
ครับ
คันอยากได้อีหยังหลายก็ดีก็ให้มาเข้าฝัน ก่อนอื่นก็ต้องขอกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เพิ่นก่อนเนาะ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปจิตตวันโนชันติเตสังอุปสมโมสุโขอนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปจิตตวันโนชันติเตสังอุปสมโมสุโขอนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปจิตตวันโนชันติเตสังอุปสมโมสุโขสาธุสาธุถ้าหากว่าวิญญาณของนายยังอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ออกมา
โอ้ย สาธุ สาธุ
ท่านผู้ชมครับเคล็ดลับการขอเลขตัวบน กระสิขึ้นพูนแล้วครับต้นไม้
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหัน
ไปขอข้างเทิงเลยเนาะ
ครับครับครับแมน
เพื่อสิเอาเลขสองตัวบน
ครับ
เพราะว่าถ้าขออยู่นี่มันจะบ่ได้
ครับ
ต้องขึ้นต้นไม้ไปขอข้างเทิง
ครับแมน
ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ พาสัปเหร่อเนาะไปเฮ็ดพิธี
ครับ
ข้างบนขอเลขข้างบนก่อน
แมน
เลขข้างล่างนั้นจะเอาตัวไหนค่อยว่ากัน
นั่นแหละเออแม่นถูกต้องสาธุสาธุสาธุ
อ่ะสาธุสาธุ
น้องเด้ออายมาขอโชคขอลาภ
เอาละครับ อ่ะ
ดวงวิญญาณอยู่หมองใดที่ว่ามาสิ่งที่อยู่หมองนี้ก็ให้โชคให้ลาภเด้อบ้านนี้
สับไปเลยขึ้นไปก่อน ขึ้นไปหาเทิงก่อนไปขอเลขบนก่อนนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ เป็นเคล็ดลับ เลขบนต้องขึ้นข้างบนไปขอข้างบน เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ซับเลิกอะไรขึ้นไปข้างเทิงนะครับเนาะเพื่อที่จะไปขอโชคขอลาภจากวิญญาณเชือก
นะ เดี๋ยว ขอให้ลมขึ้น
ผูกคอของหนุ่ม นิรนามครับ
อย่าไอ้นี่เลยน้อง อายมาขอโชคขอลาภเด้อโอ้ยอย่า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 น้องน้อง อายมาขอ
ซับไปเลยเดี๋ยว
โอ้ยนี่เด้อโอ้ยโอ้ย อุ้ย
เดี๋ยวถือถือถือบาตรไปก่อน เฉพาะเลขบนสามตัวเนาะ
ครับแมน
สามตัวก่อน
เลขบนสามตัว
อ่ะเดี๋ยวผมสิขึ้นไปก่อน ปึ๊บผมไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยว
เด้อน้องเอ้ยเด้อ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
หามือยานี่เลย
เลขบน ต้องไปขอด้านบนครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเอา
ไอ้นางอยู่ผีได้นี่
เอา อ่ะ อึ๊บ
อันนางผีได้ปะ
ได้ครับไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเด้อ
อ่ะจะเปิดฟ้ารถเออ
อึ๊บอ่าครับท่านผู้ชมครับ
ระวังระวังระวัง
อึ๊บ สาธุสาธุถ้าหากว่าวิญญาณ เชือกผูกคอของหนุ่มนิรนาม คันสิไฮตัวใดเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวขึ้นเลขไทย
แมน
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
บ้านเฮาเรียกว่าเลขเทิง
เลขถึงสามตัว
นี่คือเคล็ดลับครับท่านผู้ชมครับผมก็เลยขึ้นมาข้างเทิงเฮ้ยเฮ้ย
นั่น โอ้ย
เฮ้ย
เราดังยุ่งตั้งโอ้ยโอ
อ้าว วิญญาณมันออ้กมาหรอ
ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
จับที่จะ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 
เห็นหมดสับเรือออกมาแล้วบ่
ระวังระวัง ระวังระวังระวัง
ทำพิธีเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวะสนะจุปนังหิเตนะมะเอ็มปะเชเตเตมะอุปลาวุตุเกจะปุเพวะสนิวะสนะจุปนังหิเตนะมะเอ็มปะเชเตเตมะอุปลาวุตุเกจะปุเพวะ
ระวัง น้องเอ้ยอย่าดิเด้อ โอ้ย อายขึ้นมาแบบ ขึ้นลงมาแบบนี้เดี๋ยวว่า เล่นของแท้เลยอะของจริง ตาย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 กู
สนิวะสนะจุปนังหิเตนะมะเปเชเตมะอุปลาวุตุเกจะสา
โอ้ย
ธุสาธุถ้าหากว่าวิญญาณของนาย สิให้ตัวไหนเป็นเลขครึ่ง สามตัวตรงๆ กระจงเย็บโชคเย็บลาภเลข อยู่ในบาททั้งสามตัว ใส่มือผู้ขาสาธุสาธุเอาละซับเปลือบาทนี่
แมน โอ้ ยหอยขาวมันโจด
เฮ็ดพิธีเนาะ
อ่า
แสดงว่าเพิ่นออกมาแล้วซับเปลือไหมเพิ่นต้องไข่แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
อ้าวพุทธคือใส่สุดขาวว่ะ
เอา ครับท่านผู้ชมครับ
คือคืออันนี้คือพ่อขาว
เอ้ย
อืมคือพ่อขาวเลยบาทนี่เราใส่สุดขาวเหมือนเจ๊
เอาเลยอย่างไรนี่ อุ้ย
ผ่านนกขาวเดี๋ยวตกตก
อ่ะ
ตก
อ่ะซับเปลือขอเพิ่นเลยเนาะ
เดี๋ยว ตกตก
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้วิญญาณผมคิดว่าเพิ่นออกมาแล้วครับ
ใหญ่งามไม่หักเลยน้องเลย
เอาละ ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขบนสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตายตาย ไปไหนแล้ววะ
สับเปลือไหมเพิ่นหายแล้ว อุ้ย
โอ้ย
ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับตัวแรก
อันนี้ส่งมาว่าถึงคนดอก
สับเปลือไหมเพิ่นหายเลยไหม
คนนั่งพี่
ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเป็นเลขสามครับชัดเจนนะครับเนาะ
เอาสาม
สาธุสาธุ
โอ้ ย
อ่ะสับเปลือบอกเพิ่นอย่าตัวกันเลย
เดี๋ยวตัวเด้อน้องนุ่งเอ้ย
ครับที่ให้ก็ให้ตรงๆเออ
เดี๋ยวอาจจะทำบุญทำอันนี้ไปน้ำ กวดน้ำอันนี้เออ
เออ อุ้ยดอกลำดวนครับแสดงว่า หอมแห้ง
หอมบ่
แสดงว่าต้องให้โชคให้ลาภแน่นอน ยังไงครับเลยฮะ
เรื่อง งามไม่หนีบจีน
โอ้
โอ้ย
ครับท่านผู้ชมครับ
อย่าแกล้งอย่าแกล้งอายเลยน้องเอ้ย
เป็นเลขสามแล้วเนาะ
โอ้ย
ต่อไปเป็นตัวที่สองสาธุสาธุเอาละ ถ้าหากว่าวิญญาณยังสิงอยู่นี่อีกตัวที่สองขอให้เขาตรงๆเลยอย่าให้แปดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหรือว่าหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกคันจะให้ตัวใดก็ให้มันตรงตรงไปหมด
ครับ
อย่าให้ไปหน้าเป็นหลังเนาะ
แมนแมนแมนอีหลี
อ่ะสับเปลือตัวชุดตัวที่สองเนาะ
อี เราคือตัวตัว
สาธุสาธุเอาละ ถ้าหากว่านายเสียหายตัวไหนก็จงยิบโชคยิบลาภใส่มือผู้ขาเด้อสาธุสาธุ
อ้าว เราหายไปแล้วว่าแม่นเราไปกองสลากบ่
เป็นเลข เป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์สามศูนย์
สามศูนย์
สาธุสาธุเอาละครับตัวสุดท้ายครับ
ตันเช่นซื้อเหล้านั่นนายสวัสดิ์
โอ้นายสวัสดิ์
นามสกุล อัคระ
อัคระ
แมน
ครับ ท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายนะครับ
จำได้จำได้ละ
มาลุ้นกันนะครับเนาะ
โอ้ย
ตัวอะไรครับเป็นไห่ตัวใดครับ เป็นเลขแปดเด้ อ่ะ
สามศูนย์แปด
ชัดเจนนะครับเนาะกล้องชัดเจน
โอ้ย
สาม ศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
อันนี้เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัว
ครับ
บ้านเฮาเรียกว่าเลขเทิง
แมน แมน
สาเหตุที่ขึ้นมาขอข้างเทิงครับก็เพราะว่าเป็นเลขบท
พ่อนนี่บ่มีไผหารมาตัด
อืมครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ใดสิมาพอทำยังก็มาระดับอาจารย์ยังก็มาหมดเด้แต่
เออ
บ่นี่แข็งแห้ง
เอาอย่างไรสักไปเลย
สุดยอด หา
เดี๋ยวผมสิลงไปก่อนเด้อ
เอาเอา เขาก็ลงก็ลง
เดี๋ยวผมสิลงไปก่อนสิไปขอเลขล่างได้ป่ะนี่
แมน
เลขล่างต้องไปขอข้างล่าง
แมน
เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดอีกแบบเคล็ดหนึ่ง
แมนแค่แค่นี้
เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับเนาะ
อืม
เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลแต่ผมมีความเชื่อว่าเลขล่างต้องไปขอด้านล่าง
นั่นแหละ แมน โอ้ยนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อึบ
อ่ะ
แต่จะจะเออระวัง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 
โอ้ย ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาข้างล่างนะครับเนาะ ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะขอเลขล่าง เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับท่านผู้ชมครับ อ่ะอุ้ยสับปะรดเอ้ย
อุ้ย อุ้ย นะนะ
กินยาเพิ่นคือเหี่ยนแต่
โอ้ยปวดขา เอ๊ะ
อ่ะสับปะรดให้พิธีก่อน
เนี่ยเนี่ยไปทำปวดวะ
โอ้ยมันคือเสือกไปเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไปไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่า น้องเอาแน่ๆเด้
ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอวันตังชัยติเปมังอุปลังวิทุตกิจปุเพวะ
อ เอาจริงๆเลยเด้อน้องเลย ได้สิส่งส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
สันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอวันตังชัยติเปมังอุปลังวิทุตกิจปุเพวะสันนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอวันตังชัยติเปมังอุปลังวิทุตกิจสาธุสาธุ
อืม
ครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ ซึ่ง บ้านเฮาเรียกว่าเลขล่างครับ
ครับ
ผมก็ได้
แมน
นะครับเนาะลงจากต้นไม้
แมน
ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะมาขอเลขล่าง อันนี้คือความเชื่อแต่ละบุคคลผมมีความเชื่อว่า เลขบน
ไม่ยืดตีนที่ล่ะ
ต้องไปขอข้างบน เลขล่างต้องมาขอข้างล่าง
บีบสองเสือ
อ่ะสับเปลือ ปากทูบ ปากไว้ตรงไหนบอกกล่าวเพิ่น
เด้อน้องเอ้ยขอโชคขอลาภเด้อเดี๋ยวอาจจะ เฮ็ดส่วนอุทิศส่วนกุศลไปส่วนบุญอิหยังไปให้ผมหันเอาเสือกอันนี้ไปเด้ แต่ผมไม่จะหัน
ถ้าหากว่าวิญญาณ ของหนุ่มนิรนาม สิให้ตัวใดเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว ยิบโชค ยิบลาภ
ขอบุญบารมีน้องเอ้ย
ให้กับผู้ขา สองตัวตรงๆอย่าให้ซับหน้า
อาเสียงไอเป็นมาอย่างคักนี่เสียงว่า
อย่าให้ซับหลังให้อองตรง
แม่น
สาธุสาธุ
อุ้ยเราเสียตัวเลยเนาะสองตัวเขาไอ้เขาเด้อเด้อล่ะเอ้ย ไอ้เขาอีหลีได้แม่นเด้อเด้อ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เอาเอาเอา
ผมรู้สึกว่ามีอีหยังจังๆครับเขามาสิงสถิตอยู่ในร่างกายผม
เอาเอาเอา อ๋อ อืม
สับเปลือไหม
นั่นนั่น
หรือว่าเพิ่นสิยิบโชคยิบลาภให้ไหม
โอ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ว้าว
ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิคเตสิหังปิตังชนวิชนวิคเตสิคเตสิกิงกรณาคเตสิคเตสิหังปิตังชนวิชนวิคเตเอาละครับแสดงว่าเพิ่นสิงอาทิตย์อยู่ในมือผมครับท่านผู้ชมครับเอาละครับตัวแรกครับเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับ
ตั้งตีก่อนตั้งตีก่อนเอา โอ้
อ๋อ ตัวใดก็ยิบใส่มือลูก้
โอ ยเส้นเอ้ย
ตัวใดก็ยิบใส่มือผู้ค่ะฮะ
พ่นนางโยพ่นบาดนี้แล้วมาแต่กว้างสลากมั้ง
ฮะ
ใส่สุดขาวเลยพ่นพ่นพ่นนางอยู่พ่น
ตัวแรกครับ
ตัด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 
ท่านผู้ชมครับตัวแรกตัวแรก
บัวบัวบัวโอ้ เลขแปดเหรอ
เออเป็นให้เลขแปด
อืม
สาธุสาธุนี่คือตัวแรกของเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะ
ไม่ได้ ใช่เลขแปดไหม
ใช่เลขแปด
โอ้ยแปด
สาธุสาธุ
อืม
เอาละแสดงว่าวิญญาณเพิ่นให้อีดีเนาะ
อืม
ครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆ สิบเป็นแปดนะครับ คอยติดตามกันนะครับสาธุสาธุให้เข่าตรงๆเด้อ
ชิ้นนี่
ตัวสุดท้ายจริงๆครับ
อ่าสับเปลือใช่ไหมกับอาจารย์ชิ้น
ปุเพวัสมิวาสินะปัจจุบันหิเตนะวังตังชัยเตเตนะอุปลังทุติจปุเพวัสมิวาสินะปัจจุบันหิเตนะวังตังชัยเตเตนะอุปลังเตจปุเพวัสมิวาสินะปัจจุบันหิเตนะวังตังชัยเตเตนะอุปลังเตสาธุสาธุ ข้างเทิงก็ไปขอแล้วข้างล่างกะตัวสุดท้ายแล้ว
แม่น
จะเป็นตัวไหนนะครับสาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อน้องนงเอ้ย
เป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับอ่ะชัดเจนเนาะ
เก้าเก้า เก้ามา
เป็นเลขเก้า
เลขเก้า
เพิ่นให้คือแปดเก้า
แปดเก้าโอ
นี่คือเล้ขข้างล่างเลย
อืม
ป้าดแปดเก้าเป็นเลขมงคล
เลขพี่ เลขมงคลเลขพี่เลขน้อง
เลขน้องเลขพี
เลขน้องเลขพี่อ๋อ
แปดเก้านี่คืออายุของรัชกาลที่เก้า
แน่น
ซึ่งพระองค์ได้เสียชีวิตอายุแปดสิบเก้าพรรษา
โอ้ย
ป้าดเพิ่นให้ตัวนี้ไหม
โอ้ยเขาตัวนี้ว่ะ
ให้สูงเลย สาธุสาธุ
โอ้ย
สับไปเลยเพิ่นให้ เลขห้ามอีดีเนาะ
โอ้ยลอยงามเด้อ
ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวไหม
อืม
ป้าด เลขสามตัวเพิ่นให้ก็ห้าม
งามไม่มีฝา
เลขสองตัวเลขล่างเพิ่นก็ให้งาม
โอ้โอ้โอ้ย อืม
เลขสามตัวเพิ่นให้ยังเกาะจำได้บ่
เนี่ย ฮะ เอสามศูนย์แปด
สามศูนย์แปดเลข ข้างล่างเพิ่นให้แปดเก้า
อันนี้ แปดเก้า
ป้าดกับท่านผู้ชมครับก็ให้นำไปพิจารณาครับเนาะ
ใช่ แน่น
นี่คือเป็นแนวทางครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่ง
ครับ
เมษาครับ
เมษา
ปีหกสิบแปด
ครับ
ป้าดเด็กถึง
เดี๋ยวนี้คันคันคันเล่าให้แม่นๆอีหลีนี่ ลูกหลาน พี่น้องยังสิได้ขึ้นมามีค่ารถค่าเรือ
อืม แม่น
อืม
พ่อสิได้มาหาญาติพี่น้อง
แมน
หาผู้เฒ่าผู้โออยู่บ้านเฮา
เออเรื่องเรื่องที่เขาก็สิอาจส่งเงินมาเลยว่าเขาสิมาฮอดพี่
แม่น แม่นสรุปเลยครับ
ครับผม
สำหรับวิญญาณครับเนาะเชือกผูกคอของหนุ่มนิรนามครับ
มันมีขา
ซึ่งเพิ่นก็ได้ จบชีวิตอยู่ตรงนี้ครับ ตรงต้น ต้นลำดวน
ต้นลำดวน
อ่ะ ได้ตัดสินใจจบชีวิตตรงนี้เพราะว่า เพิ่นเนาะครับเนาะ อกหักครับคิดหลายคิดว่าเมียเจ้าของมีสุข
แมน
แต่ว่าจะจริงหรือเท็จประการใดกะ ไม่รู้เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เลขสามตัวข้างเทิงนะครับเนาะ ซึ่งผมขึ้นไปขอข้างเทิง อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่ง
ครับแมน
เลขบนต้องขึ้นไปด้านบน
นี่แหละ แมน
ไปขอด้านบน
นี่แหละ
เพิ่นให้ตรงๆสามตัว ก็คือสาม
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปดครับท่านผู้ชมครับสามศูนย์แปด
แมน
ดอกลำดวนก็หอมแต่ละบาน อุ้ย
อืมสัญลักษณ์ของศรีสะเกษแล้วนี่
อุ้ย อุ้ย
ประจำจังหวัดเลยนะ
อุ้ยนี่หอมเลย
อืมหอม
เป็นดอกลำดวน
อืม
เพิ่นให้สามศูนย์แปดครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเลขเทิงเนาะเนาะ
ครับ
หรือว่าเลขไทยสามตัวรางวัลที่หนึ่ง นอกจากนั้นนะครับเนาะเพิ่นบ่ให้เทิงอย่างเดียวเลย
ครับ
ผมก็ได้เดินทาง ลงมาข้างล่างพร้อมกับสัปเหร่อเพื่อที่จะมาขอเลขล่าง
อืม ครับ
หรือว่าเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่
สองตัว
แมน
วิญญาณเชือกผูกคอ เพิ่นให้ครับ อัศจรรย์อย่างยิ่งเป็นเลขมงคล
มงคล
แปด
แปดเก้า
เก้า
โอ้ย
แปดเก้า ซึ่งตรงกับ
เลขงามเลย
ตรงกับเลขอายุ ของล่อเก่า
เออรอเขา
อายุแปดสิบเก้าพรรษา
โอ้ย
ตรงเป๊ะเลย
เนาะ เนาะ
คือว่าเพิ่นจะให้ตัวนี้เลขลางเนี่ย
แล้วใส่ตัวนี้บ่
นั่นติล่ะ
งามแห้งเลยเลขนี่งามงาม
สาธุสาธุครับ
เลขมงคลเลยนี่
คำเป็นตัวนี้ก็
สาธุสาธุสาธุเด้อ
ถือว่าเป็นมงคล
น้องเอ้ย
เอาตัวสีเนาะถ้าหากว่าเขาบ่สิบนสิลาง ผมก็สับเปลือ
ครับ
สิได้นำ เครื่องไหว
นี่แหละเครื่องเซ่นไหว้มา
แล้วก็มาทำบุญ
มาทำ
อุทิศส่วนกุศล
เอาใจส่วนกุศล
ให้ไปผุดไปเกิด
แมน
แต่ว่าถ้ายังไม่อยากไปผุดไปเกิดกับบ่ว่ากัน
แมน
อยากสิให้โชคให้ลาภกับประชาชนทั่วไป
เรื่องเรื่องงวดก็
ก็อยู่ตรงนี้
เรื่องงวดต่อไป
หมดต่อไปก็ต้องขอต่อไป
เออ เออยังไม่ทำตุกเด้ออายเอ้ย
ครับ ครับเอาสิสับเลยท้ายสุดสุดท้ายนี้มันดึกพอสมควรเนาะ
เด็ก
ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตกสามสมหัวละวางนี่
แม่นที่อยู่ณ สถานที่แห่งนี้
ก็สี่ทุ่มแล้ว
บ่ว่าสิเป็นวิญญาณ
ครับ
ของหนุ่มนิรนามที่มาทำการ ปิดชีพตรงนี้ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชม จงมีโชค มีลาภครับ
ครับ
ให้สมหวังสมปรารถนา
แมน
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งครับ และก็ที่สำคัญก็คือต้องให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับ
ถ้าแข็ง แล้วไม่แรง กับโบมีประโยชน์ครับ
ครับ
มันต้องทั้งแข็ง
ใช่
และก็ทั้งแรงนะครับเนาะ
ครับผม
วันนี้ผมชินเบอร์ Studio พร้อมกับสับเลอ
ครับผม ครับผม
ก็ต้อง สิขอลาวิญญาณเพิ่นก่อนเด้อ
สุสา สาธุเด้
ขอให้มันหมาเด้อ
อน้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวอาจจะทำบุญไปนำ
อ่ะ แล้วก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับผม
โอกาสหน้า งวดหน้า ว่ากันใหม่สำหรับวันนี้ครับผมชินเบอร์พร้อมกับสับเลอ
น้ำ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ